ในคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการรับมงกุฎดวงดาวแห่งความตายกัน จะเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูกันเลยครับทุกคน และไอเทมชิ้นนี้นะครับจะมีชื่อว่า Star Crown of Death นั่นเอง ตัวมงกุฎนะครับจะเป็นมงกุฎที่มีสีดำสนิทเลย แล้วก็มีดวงดาวสีแดงล้อมรอบอยู่นะครับทุกคน และ map ที่เราจะเข้าไปเล่นกันนะครับจะเป็น map ที่มีชื่อว่า Lucky Block Legends หรือเป็น map เกี่ยวกับกล่องสุ่มนั่นเองครับ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ ให้คลิกที่คำว่า New ได้เลย และให้เลือกที่ไอเทม Star Crown of Death นะครับทุกคน โดยไอเทมชิ้นนี้นะครับจะแจกทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นด้วยกัน โดยที่เราจะต้องเคลียร์ทั้งหมดสาม quest นะครับ ในข้อแรกนะครับเราจะต้องปลดล็อกโลก Exotic Island หรือในที่นี้ก็จะเป็นโลก World ที่ สิบสอง นั่นเองครับ โอ้โห ปลดล็อกกันยาวๆเลยครับ และข้อที่สองนะครับจะต้องออนไลน์ใน map นี้จนกว่าจะครบ หนึ่งร้อย ชั่วโมง และในข้อสามนะครับเราจะต้องทำลายกล่องสุ่มทั้งหมด หนึ่งหมื่น กล่องด้วยกัน เรามาดูวิธีการเล่น map นี้กันครับ โดย map นี้นะครับจะมีกล่องสุ่มต่างๆเนี่ยวางอยู่บนพื้น ให้เราคลิกที่กล่องสุ่มเพื่อทำการโจมตีได้เลยครับ นี่โจมตีแล้วเลือดมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน และเมื่อทำลายกล่องสุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะสุ่มรางวัลมาให้เรานะครับ อาจจะได้เป็นเงินเป็นเพชรหรือว่าไอเทมเพิ่มพลังนั่นเอง ให้ทำลายกล่องสุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ หนึ่งหมื่น กล่อง ซึ่งตรงนี้กด auto โจมตีไม่ได้นะ เพราะว่าจะต้องเสียเงิน Robux ในการซื้อนะครับ เซ็งเลย และสำหรับการปลดล็อกโลกต่างๆนะครับ เราจะต้องใช้เหรียญทองเนี่ยในการปลดล็อก ซึ่งเราก็จะได้จากกล่องสุ่มนั่นเอง ทำให้เราต้องฟังไปอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับ map นี้ และเมื่อเราทำทั้งสามข้อครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดเคลมเพื่อรับไอเทมชิ้นนี้กันได้เลย แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายจ้า